ที่ตลาดก็ต้องดูร้านดีๆเอากระต่ายที่ยังไม่หย่านมมาขายนะคะว่าเนี่ยกระต่ายแคระเนี่ยตัวแค่นี้ไม่โตแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีกระต่ายตัวเล็กแค่นี้นะคะ ทุกคน
เห็นไหมนอนอีกแล้ว จะหย่านมแล้วนะคะ ก็จะประมาณเนี้ย เอา
จะพูดรอบสุดท้ายแล้วนะ เวลาที่ทุกคนไปซื้อกระต่ายที่ตลาดก็ต้องดูร้านดีๆนะคะ ว่าบางร้านไม่ได้เหมาทุกร้านนะ บางร้านเขาอาจจะแบบ เอากระต่ายที่ยังไม่หย่านมมาขายนะคะ ซึ่งกระต่ายที่ยังไม่หย่านมเนี่ย เวลาถ้าเรารับกลับมาเลี้ยงเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะตายในไม่กี่วันหลังจากที่รับมา เพราะว่าเขายังไม่หย่านม เขายังไม่มีภูมิคุ้มกันจากนมแม่นะคะ วันนี้ลุงจะมาบอกวิธีสังเกตว่าลูกกระต่ายตัวนั้นเนี่ยหย่านมหรือยัง อาจจะไม่ได้ชัวร์ 100% เพราะว่าลุงก็ไม่เคยเจอที่ร้านที่เขาขายลูกกระต่ายที่แบบยังไม่หย่านมหรอก เพื่อที่เราจะได้สังเกตกับกระต่ายตัวนั้นก่อนที่จะรับเขามาเลี้ยง โอกาสที่จะเอาลูกกระต่ายที่ยังไม่หย่านมมาเนี่ยก็จะได้ลดลง กระต่ายที่ยังไม่หย่านมแล้วเขาเอามาขายเนี่ยส่วนใหญ่จะอายุประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ แล้วลูกกระต่ายที่ช่วงอายุช่วงนั้นเนี่ยก็จะตัวประมาณเท่าฝ่ามือตัวเล็กๆน่ารักอยู่บนฝ่ามือพอดีเลยหรืออาจจะตัวใหญ่กว่านิดนึง แล้วเขาก็จะนอนตลอดเวลา อาจจะมีลุกขึ้นไปไล่แม่ขอนมกินบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็มีอยู่2อย่างก็คือกินกับนอน ก็จะแตกต่างกับลูกกระต่ายที่หย่านมแล้ว เขาก็จะซนอยากจะกระโดดอะไรไปหมดเลย ไม่ได้นอนตลอดเวลานะคะ เขาก็จะบอกประมาณว่าเนี่ยกระต่ายแคระเนี่ยตัวแค่นี้ไม่โตแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีกระต่ายตัวเล็กแค่นี้นะคะ ทุกคน กระต่ายแคระไม่มีจริง จะมีแต่กระต่ายที่สายพันธุ์เขาตัวเล็กอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ตัวเล็กขนาดเท่าฝ่ามือ ก็คือเขาก็จะเป็นพันธุ์ ND Netherlands Dwarf ซึ่งพันธุ์นี้เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเกือบ1กิโลกรัมหรือว่า1กิโลกว่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะซื้อกระต่ายเนี่ยเราก็ต้องเลือกร้านดีๆที่น่าเชื่อถือนะคะหรือถ้าทุกคนได้ซื้อกระต่ายมาแล้วเนี่ยแล้วรู้ว่ามันน่าจะยังไม่หย่านมแล้วเลี้ยงออกมาแล้วเขารอดเนี่ยก็คือจะไม่ได้ตัวเล็กๆแน่นอนตัวใหญ่แน่นอนนะคะเดี๋ยวลุงพูดแบบนี้เนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่ามันแตกต่างกันยังไงแต่ถ้าเราไปเห็นจริงๆเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะเห็นความแตกต่างลุงก็เลยจะพาไปทุกคนไปดูกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ลุงมีกระต่ายที่ยังไม่หย่านมอยู่นะคะพันธุ์ ND นี่แหละ Netherlands Dwarf เนี่ยก็คือตอนนี้เขาอายุประมาณ 17 วันแล้วนะคะ กับอีกคอกนึงเนี่ยจริงๆต้องเอาตัวที่หย่านมมาให้ดูเนาะแต่ว่าตอนนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นกระต่ายที่โตแล้ว ก็เลยจะเอาอีกคอกนึงมาให้ดู ซึ่งคอกนี้น่าจะ 2 วันอีก 2-3 วันก็จะหย่านมแล้วนะคะ มันก็จะเห็นความแตกต่างได้เลยว่า 17 วันกับเกือบ 30 วันเนี่ยแตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
นี่นะคะ กระต่ายที่ยังไม่หย่านมดูสิ มุดหานมแม่ นี่นะคะเขาก็จะนอนเห็นไหมนอนอีกแล้ว สะกิดเขาก็ไม่รู้ โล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 ไม่มีใครสนใจเราเลย โลโล ง่วงตาง่วงมากเด็ก ตัวนิดเดียวเองนะคะ ส่วนนี้กระต่ายที่อีก2วันจะหย่านมแล้วนะคะ ก็จะประมาณเนี้ย โอ้โห โอ้โห เอา เขาจะสนใจ นอนเลย เขาจะอยากรู้อยากเห็นอะไรมากกว่าตัวที่ยังไม่หย่านม ปีนอีกแล้วเนี่ย ปีนอีกแล้ว นี่จะเป็นกระต่ายที่จะหย่านมแล้วนะคะ มือเดียวก็จะไม่อยู่แล้วนะ ไม่เหมือนกับคอกเมื่อกี้นะคะ นิ่งๆก่อน นิ่งๆแป๊บนึง นิ่งๆเถอะแป๊บนึง
เมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นไปแล้วนะคะว่าลูกกระต่ายที่ เด็กอยู่เนี่ยอายุประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยสนใจอะไรนอนอย่างเดียวตาก็จะง่วงๆเบลอๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะตัวเล็กสามารถอยู่บนฝ่ามือได้ง่ายๆเลยนะคะส่วนอีกข้อนึงที่ได้ให้ไปดูนะคะ ก็จะตัวใหญ่ขึ้นมาก็คืออยู่ก็คือเต็มฝ่ามือแล้วก็ไม่ยอมอยู่บนมือเลยนะคะ มีอะไรโบกมือนิดหน่อยเดินผ่านนี้เขาก็จะชะเง้อมองแล้วนะคะจะสนใจสิ่งรอบข้างมากกว่ากระต่ายเด็กๆก็คลิปนี้มีเท่านี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดลิงก์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เกตว่าลูกกระต่ายตัวนั้นเนี่ยหย่านมหรือยังนะคะ
จะพูดรอบสุดท้ายแล้วนะรอบที่3เนี่ย